สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้รองเท้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ วันนี้เอา ผลิตภัณฑ์ของ Pop Mart นะครับ ก็เป็น ตุ๊กตาตั้งโต๊ะตัวหนึ่ง <laughs> ผมมองว่าอย่างนี้แหละตุ๊กตาตั้งโต๊ะเนาะ เอ่อก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวออกใหม่ นะครับ ชื่อของเขาชื่อว่า Labubu boy อันนี้ผมก็อ่านตามชื่อนะ Labubu boy ชื่อมันแบบเฮ้ยลิ้นพันกันนิดนึง ก็เป็นตัว The Monster นะครับ อ่า The Monster เนาะ โอเคเรามาดูกล่องกันสักหน่อยนะครับ บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่ทำกล่องออกมา ค่อนข้างจะดีเลยนะครับแพ็กเกจ คือ มันเหมือนงานญี่ปุ่นอะแต่ทำดีกว่านะครับ คืองานจีนต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาทำมาดีมาก ยิ่ง Pop Mart เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ อันนี้ก็เขียน The Monster Labubu Boy Labubu <laughs> ก็วิธีเปิดกล่องนะครับ ก็จะมีนี่ดึงออกมาได้เลย เจ๋งไหม ดึงออกมานะครับ อืม ดึงลงมานะครับ ปึ๊บ มีการ์ด ก็จะเป็นลายเส้นเนาะ labubu นะครับ นี่ เขียน Labubu boy อ่าตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ น่ารักไหม โอเค ส่วน กล่องนะครับเขาก็จะมีเห็นไหม โฟม โหโฟมแบบหนามากอย่างเงี้ยเห็นไหม ตัวตัวตุ๊กตาเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดกันเนาะ น่ารักดีนะครับอย่างนี้นะ อ่ะ ตัวเป็นแบบนี้นะครับใส่ชุดนอนเนาะ ใส่ชุดนอนนะครับ อ่ะดูใกล้ๆกัน เห็นไหมครับดูตาสีเขียวนะครับจมูกสีออกน้ำตาลส้มๆนะมีฟันสีขาวแล้วก็มีปัดแก้มด้วย เออ ดูหูนะครับ หูตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยริ้วๆๆๆนี่คือเขาทำมานะครับไม่ได้แบบ เป็นรอยแบบ โรงงานอันนี้คือเขาตั้งใจนะ สีนะครับค่อนข้างจะทำออกมาดีทีเดียวมันเป็นแบบสีแบบด้านๆนะครับ สีด้านๆหน่อย หน้าตานะครับเป็นแบบนี้น้อง Labubu boy <laughs> ผมนะครับ เห็นไหม ทำมาดีเนาะ เออเป็นผมสีน้ำตาลคิ้วนะครับดูเห็นไหมนูนนะนูนมาด้วย อืม คือ Pop Mart เนี่ย ผมก็มีตัวนี้เป็นตัวที่สองนะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Pop Mart นะ ตัวแรก ถ้าใครดูคลิปก็จะเห็น อีกตัวหนึ่งเนาะเป็นอ่ามอลลี่นะครับมอลลี่มอลลี่ที่ทำกับ อ่า Instinct นะครับ เสื้อเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีซิปนะ แบบสีเงินเงินอยู่ไหลมัน เท้านะครับ เป็นสามแฉกเนาะ อ่ากางแขนงี้ แต่ตรงนี้ไม่มีแขนนะ <laughs> ไม่มีนะครับ มันดูด้านหลังกันนิดนึง ตรงหูนะครับก็จะมีรอยตึ๊ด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 เหมือนกันกับด้านหน้าเนาะ ไหลมานะครับเป็นโทนสีฟ้าทั้งหมดเลย เป็น เป็นฟ้าล้วนๆนะ มีเฉพาะหูนะครับที่มันแบบมีจุดๆๆนะ มาดูเท้ากันนะครับ เท้าเขียนว่า Pop Mart นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรอ่ะคาซิงเหรอ ตรงเท้ามันดูบวมๆนิดนะ เออมีบวมนิดนึง ก็ ถ้ามันบวมมันจะยืนไม่ได้นะไม่รู้ว่ามันเกิดผิดพลาดจากอะไรนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องลองเอาไปยืนดูก่อนว่ามันยืนได้หรือเปล่าเนาะ โอเคก็ลักษณะประมาณนี้นะ เป็นยังไงครับ Labubu boy ก็ ชื่อมันน่ารักแล้วเนาะ เขาก็ทำออกมาเป็นเออน่ารักดีนะครับ วัสดุนี่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นอะไรนะ ว่ามันเป็นพลาสติกหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ เจอปัญหาอยู่นิดนึงอย่างที่ผมบอกคือเท้าเนาะมันบวมอยู่ข้างหนึ่งนะครับ เวลาตั้งก็ต้องแบบคอยระวังหน่อยมันจะหงายท้องอะเนี่ยเนี่ยมันแบบ มันจะหงายท้อง <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาวิธีแก้ทีนึง เวลาวางอาจจะต้องแบบหาอะไรติดเท้าไว้อย่างเงี้ยครับ ไม่ให้มันแบบล้มนะ ก็สีนะครับ สีนี่เขาทำมา ดีเลยนะครับ รายละเอียดดีนะครับ ก็ ใครอยากได้นะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูครับ ของ Pop Mart เนาะ อ่า เขาก็มีส่งไทยนะครับ แต่ถ้าส่งไทยมันก็โดนภาษีเนาะ ก็ลองหาคนที่แบบเขารับหิ้วดูนะครับ มันก็จะตัดเรื่องภาษีลงไปเนาะ มันก็จะได้ถูกกว่านะครับ โอเค ส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ